ครับ รายงานความคืบหน้านะครับ การทำแปลง ขยาย แปลงปลูกพริกอินทรีย์นะครับ บนโครงการสวนปางตึงนะครับ หลังจากที่เราได้ขึ้นแปลง โดยใช้หญ้าเป็นหลักนะฮะ แล้วก็เอาหินลูกรังเอาเศษดินเล็กน้อยนะฮะกลบๆไปแล้วผมก็ปลูกใช้อีเทอร์ เจาะแล้วก็ปลูกไปนะฮะได้ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ2 อาทิตย์นะฮะอย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะ พริกเริ่มฟื้น นะฮะเริ่ม กินอาหารแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับหญ้าที่ได้รับน้ำที่ผมพ่นไปใน วันเว้นวันนะฮะตรงนี้นะครับ ก็ เทียบเคียงกับแปลงใหญ่ๆที่ตอนนี้แม่กำนันกำลังเก็บนะครับ ก็เป็นการดูความคืบหน้านะฮะของแปลงพริก นะฮะที่เรา ใช้หลักการก็คือ กสิกรรมธรรมชาติคือ ใช้การห่มดินนะฮะ การหมักดินโดยวิธีธรรมชาตินะฮะก็มีทั้ง ขี้หมูขี้ วัวขี้คนน้ำมันนะฮะที่เข้ามาเทผมก็ทำระบบชลประทาน เขาเรียกชลประทานขี้นะฮะอันนี้ก็ถ้าเราไม่ เขาเรียกอะไรโลกสวย ดัดจริต กระแดะเกินไปก็ อันนี้เป็นของที่อยู่กับเราเอง ถ้าคิดว่ามันแย่มันเลวก็อยู่กับทุกคนนะฮะไอ้เรื่องเนี่ยขี้เคออะไรเนี่ย นะครับซึ่งบางคนอาจจะ มองลบ และอีกอย่างก็เราก็ต้องมองหญ้าเป็นกัลยาณมิตรนะฮะไม่ใช่เป็นไอ้ตัวร้าย นะแล้วก็มีการบริหารจัดการหญ้าแบบ มีทั้งเป็นเพื่อนกินเพื่อนรักนะฮะก็โตไปด้วยกันก่อนในแรกแต่ว่ามันโตเร็วกว่าพืชกว่าพริกนะฮะ ไออีกสักแป๊บหนึ่งมันขึ้นมาสักนิดหนึ่งเราก็เอาเก็บเฉพาะขอบต้นพริกนะฮะ เก็บ ถอนหญ้าตรงนั้นนิดเดียวนะฮะแล้วก็ เอาไอ้ที่ถอนเนี่ยชุดแรกนะก็เป็นเพื่อนตายครับหมักเอาไปกบๆไปด้วยกันนะฮะมันก็จะเติบโตซึ่งเมื่อก่อนผมก็คิดว่าไอ้หาพวกนี้มันจะต้อง ใช้ยาฆ่าหญ้าอย่างเดียวนะฮะแต่ก่อนเคยทำอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้ผมก็เอาหลักการของในหลวงนะครับ รัชกาลที่9นะฮะ ตามหลักกสิกรรมธรรมชาตินะครับ นะฮะตรงนี้ก็เป็นแปลงสวนทุเรียนเป็นหลักนะฮะเป็น ไร่นาป่าสวนผสมนะฮะโดยพืชหลักก็คือทุเรียนนะฮะที่ผมปลูกอยู่ที่มี เสามีใบตองตึงเป็นฉากบังแดดอย่างเงี้ยนะครับ ก็รายงานความคืบหน้านะครับการปลูกพริก ในวิธีธรรมชาติจริงๆนะครับวันนี้ก็พี่น้อง เกษตรกร ท่านที่สนใจก็จะได้เห็นแล้ว นะฮะท่านสนใจมาดูได้นะครับที่ สวนปางตึงนะฮะแม่แตงเชียงใหม่ขอบคุณครับ